ครับสวัสดีนะครับ ลุงก้านชามขุนทดนะครับเจ้าของฟาร์มลุงก้านนะครับตั้งอยู่หมู่ 2ตำบลบรรชนะอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้จะขออนุญาต พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อนะครับได้แลกเปลี่ยน แนวทางการ พัฒนาสายพันธุ์ให้ตรงกับความต้องการของตลาดนะครับ วันนี้เนี่ยพี่น้องในพื้นที่ก็ประสบปัญหาเรื่องราคาโคเนื้อตกต่ำมากนะครับ นั้นแนวทางที่เราจะสนทนากันหรือแลกเปลี่ยนกันวันนี้ก็คือของมันถูกก็ไม่ต้องขายครับเรามาพัฒนาและปรับปรุงสายพันธุ์ ให้งัวที่เรามีอยู่ในมือเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับแนวทางอันที่หนึ่งเลยนะครับท่านส่วนใหญ่ท่านมีลูกผสมบาร์มันอยู่งัวไทยใหญ่ลูกผสมบาร์มันยกเว้นหูยาวมาเป็นฐานพันธุ์ไม่ได้นะครับเราก็ให้ใส่ของ เอาใส่น้ำเชื้อผสมเทียมของแองกัสร้อยนะครับแองกัสร้อยซึ่งจะมีของเอกชนทั่วไปนะครับหรือของ กรมปศุสัตว์นะครับก็ได้ซึ่งเป็นน้ำเชื้อที่ของกรมปศุสัตว์เป็นน้ำเชื้อที่ดีมีคุณภาพอยู่แล้วนะครับอันนี้เรามีลูกผสมบาร์มันเราใส่ตัวนี้ไปก่อน นะครับลูกออกมาตัวที่หนึ่งครับ ลูกออกมาตัวที่หนึ่ง เขาหรือ F1 เขาเรียกว่า เลือด50เลือด50 F1 เลือด50เป็นบาร์มัน50แองกัส50นะครับเพื่อให้งัวที่เราลูกตัวเมียก็สามารถขึ้นตลาดคุณภาพได้ ขอโทษนะครับลูกตัวผู้ก็สามารถขึ้นตลาดคุณภาพได้ส่วนตัวเมีย ให้เก็บไว้ทำแม่พันธุ์นะครับโดยใช้น้ำเชื้อของ แองกัสเหมือนกันแต่ เลือดไม่ครบเลือดไม่เต็มร้อยเขาเรียกเลือด 81.25 เขาเรียกอุลตร้าแบ็คนะครับซึ่งมีเอกชนก็มีขายโดยทั่วไปนะครับ เอาผสมกับตัว ลูกตัวเมียนะครับเอามาโตเป็นสาวก็ผสม ลูกที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นงัวเขาเรียกว่า เลือด50กับเลือด6 81.25 ผสมกันแล้วมันจะได้อยู่เลือดอยู่ประมาณ60ต้นๆนะครับซึ่ง60ต้นๆมันเหมาะสำหรับประเทศไทยทนร้อนทนโรคทนแมลง ออกลูกตัวเล็กมาโตข้างนอกอัตรารอดข้อตายสูงคุณภาพเนื้อดีนะครับก็จะเป็นคือเป็นงัวตัวนี้เลยเขาเรียกแบงกัส นะครับซึ่งถ้าตัวนี้เป็นแบงกัสแล้วเนี่ยนะครับถ้าได้ลูก F2 ตัวเมียหรือตัวผู้ก็แล้วแต่เป็นคุณภาพเนื้อที่ดี นะครับตัวผู้ก็ขึ้นตลาดบนได้ค่อนข้างดีไขมันอาจจะแทรก 3-4 นะครับส่วนตัวเมียใครจะผสมวากิวนะครับก็ไปวากิว ใครจะรักษาแบงกัสก็ผสมแบงกัสซึ่งวัวแบงกัสเป็นวัวที่ มีคุณภาพเนื้อดีมากนะครับเป็นที่นิยมของคนยุโรปเนื้อวากิวเป็นเนื้อที่ดีที่สุดของเอเชียงั้นเราเอาสองตัวนี้มาอยู่ในตัวเดียวกันวัวที่ออกมาทั้งหมดเป็นคุณภาพเนื้อที่ยอดเยี่ยมนะครับเป็นที่ต้องการของตลาดนั้นพี่น้องท่านใดสนใจ จะพัฒนานะครับก็อันนี้เป็นการแลกเปลี่ยนนะครับ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันซึ่งฟาร์มลุงก้านเองได้ เริ่มเลี้ยงวัวมาตั้งแต่ปี 62 ก็เพิ่งจะได้ F2 นะครับเพิ่งจะได้ F2 ซึ่งเป็นที่นิยมของตลาดครับวันนี้ขออนุญาตแลกเปลี่ยนเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ